สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยพามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทย อ่าโอ้ ทำไมมันสวยจังเลยเพิ่นว่าอ้าว เหมือนกับลิ้นมังกรนี่ใช่ไหมใช่ไหมบางคนทักท้วงเนาะนี่คือลิ้นมังกรใช่ไหมคุณตาวิถีไทย ถูกต้องครับลิ้นมังกรเบิ่งนู้นนี่ลายของเขาเนี่ย อ่าปา ทิโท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  เคลื่อนให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอา นี่คือลิ้นมังกร ด่างเห็นบอกที่ว่าด่างก็คือมันมีตรงข้างนี่ มันสิมีเป็นสีขาวขึ้น ถ้าเป็นลิ้นมังกรธรรมดาสิเป็นแบบนี้เฉพาะสีนี้หรือสีนี้หรือสีนี้เนาะแต่อันนี้เป็นลิ้นมังกรด่างเห็นบอก อ่ะงามงามงามเออ ประการแรกลิ้นมังกรด่างอันนี้เป็นต้นไม้มงคล คำว่าชื่อมังกรเห็นบอกคนอ่ามังกรพ่นไฟมังกรนั่นมังกรนี่อ่า ชาวจีนเขาสิเอาไปเฮ็ดเวียนมาเชิดมังกรนั่นนี่นี่นั่นเนาะถ้าทางเฮาเขาเรียกว่าพญานาคแต่ทางเขาเขาเรียกว่ามังกรนะ <laughs> คนละอย่างอย่าพามั่วอย่าพามั่วคุณตาวิธีไทยมังกรก็มังกรเพิ่นว่าพญานาคก็พญานาคเพิ่นว่า <laughs> เออ อย่างไรก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ลิ้นมังกรต้นนี้ เป็นลิ้นมังกรที่มีความสวยสดงดงามเพราะเป็นไม้ด่าง แล้วก็ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเห็นบอกนี่นี่คุณตาวิถีไทยสิหันมาทางนี้ให้เบิ่งอีก นี่นี่นี่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเพราะว่า เวลาที่ไปปลูกไว้อยู่ใส เขาก็สิคลายออกซิเจนออกเนาะทำให้บรรยากาศแถวๆนั้นนะรู้สึกสดชื่นอืม มีอยู่ประเทศหนึ่ง ที่คุณตาวิถีไทยอ่านเบิ่งในอยู่ใน YouTube หรือมันอย่างเนาะเขาบอกว่าประเทศนั้นนะเอ่อมีมลภาวะ แบบว่าเป็นพิษว่าง่ายๆไปบรรยากาศ นี่มีหมอกควันนั่นนี่นี่นั่นหรือสารนั่นสารนี่จากโรงงานจากการ เผาไหม้ของ พวกไอ้ป่าเนาะป่าถึกไฟไหม้แบบนี้มี หมอกควันเขาก็สิเอาอันนี้ ซื้อกว้านซื้อต้นลิ้นมังกรอันนี้ไปปลูก แล้วก็รณรงค์ให้ ทุกสำนักงานหน่วยงานของรัฐประชาชนทั่วไปปลูกต้นลิ้นมังกรหรือปลูกต้นไม้ที่ฟอกอากาศที่มีการคลายออกซิเจนออกเห็นไหมอืมอืมอืมอ่าที่ เพื่อทำให้บรรยากาศเนี่ยสดชื่นปรับคายออกซิเจนอืมปาทิโทแม่นอีดีบอกคุณตาวิถีไทยแม่นแล้วก็มีความสวยงามด้วยเนาะแล้วบัดนี้ยังบ่พอคุณครูยังประยุกต์เอาต้นลิ้นมังกรนี่มาปรับใช้กับการเรียนการสอนในห้องเรียน สอนศิลปะให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีนะแล้วก็สอนเกี่ยวกับการงานพื้นฐานอาชีพวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเพื่อให้นักเรียนนี่ได้รู้จักต้นไม้เนาะป้าอันนี้เป็นเส้นขาวๆขึ้นท่านผู้ชมผมป้าทุเออเป็นอันนี้ด่างแล้วยังพอยังมีเส้นสีขาวขึ้นอีกเบิ่งโน่นะตัวนี้แหงละงามลายตัวนี้เบิ่งโน่ไปเอาเบิ่ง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 ท่านผู้ชมอืองามตัวนี้ก็งามนี่นี่นี่ปานจิ้งจกเนาะท่านผู้ชมเนาะจริงๆแล้วเขาเป็นลิ้นมังกรไหนบุแม่นจิ้งจกไหนบุแม่นลิ้นจิ้งจกไหน <laughs> เออในระดับมหาลัยนิสิตนักศึกษาเอาต้นลิ้นมังกรอันนี้เอ่อครูอาจารย์อาจารย์เอาต้นลิ้นมังกรอันนี้มาเป็นอ่ามาเป็นอ่าคล้ายๆกับว่าเป็นตัวอย่างและก็เป็นพล็อตเรื่องว่าง่ายๆไปเป็นต้นเรื่องแล้วก็ให้นักศึกษานี่ไปหาข้อมูลมาพวกเธอสัปดาห์หน้าอาจารย์จะให้พวกเธอมา present ต้นลิ้นมังกรไปหาข้อมูลมานะลิ้นมังกรนี่มีกี่ประเภทมีกี่ชนิดอยู่ประเทศใดเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใดนะไปหามาอ่าไปหามาแล้วก็เอามา present หน้าห้องคุณสมบัติต้นลิ้นมังกรในนี้เป็นต้นไม้ถิ่นกำเนิดของประเทศไหนใครเป็นคนนำเข้ามาแล้วมีกี่ประเภทมีกี่สายพันธุ์ว่าอ่าแล้วก็เจาะจงมาที่ลิ้นมังกรด่างต้นนี้เอามา present แล้วพวกเธอก็โหลดลงในอินเทอร์เน็ตใครที่อยากได้ข้อมูลอยากซื้อก็ทักแชทเข้ามาเห็นไหมอ่าเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้เห็นไหมเนี่ยป้าที่โทบ่แม่นธรรมดาได้คุณประโยชน์เออนอกจากนั้นยังเอามาทำเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณนะใครที่มีคนที่แบบว่าอ่าเอาไปฝากเอาไปต้นว่าง่ายๆไปลูกหลานว่านเครือหรือว่ามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าหน่วยงานสำนักงานอยากจะเอาต้นไม้มงคลมามอบเป็นของชำร่วยให้กับคุณลูกค้าก็ได้คือกันนะได้คือกันโอ้ได้การได้การแล้วประการสุดท้าย เป็นต้นไม้สมุนไพรด้วย มีผู้เฒ่าผู้แก่ โบราณโบราณเพิ่นบอกว่าต้นลิ้นมังกรนี้แท้จริงแล้วก็ยังเป็นสมุนไพรเห็นไหมสมุนไพรไทยโบราณเดี๋ยวไปหาค้นเบิ่งเนาะเดี๋ยวให้นิสิตนักศึกษาไปค้นเบิ่งว่า ลิ้นมังกรนี่นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้ไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการสร้างรายได้ไม้แห่งการขอบคุณ และไม้สมุนไพรนี่เกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะอืมศึกษาด้านใดบ้างบางคนว่าเป็นความดันนั่นนี่นี่นั่นเนาะเป็นสมุนไพรทางเลือกพุนะปาคุณนานับประการไม้ประดับสวยงามอีกเห็ดคนสมัยตะกี้เห็ดเป็นรั้วนะปลูกไปเป็นแนวนะ เวลาเขาออกดอกนี่กลิ่นหอมไปไก่หอมจนอยากเจ็บหัวพูละ <laughs> หอมฉุนเขาเรียกหอมฉุนเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือลิ้นมังกรด่าง ลิ้นมังกรแห่งการ ฟอกอากาศ ลิ้นมังกรแห่งการเรียนรู้ ลิ้นมังกรแห่งไม้มงคล ลิ้นมังกรแห่งการสร้างรายได้ และขอบคุณและลิ้นมังกรแห่งการรักษาเป็นสมุนไพร ครับท่านผู้ชม